I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
ไอ้ฟุกอย่าเข้าใกล้ครูเยอะ
ทำไม
ห่วงแล้วนะ
ไม่ใช่
ห่วงแล้วหนึ่ง
อยากเข้าไปที่ร้านรักษาผิวแต่ไปไม่ทันโอ้
ห่วงแล้วหนึ่ง
ช่วยมามีขายของน่ารักวะสันมามีละนึง
ทุกคนครับป๊าป๊าห่วงมามีครับ
ไม่ใช่
ตอนเด็กๆผมยังดูดนมมามีได้เลย
อ้าวชิบหายแล้ว ห่วงแล้วนึงมาสันหล่อไหมครับน้องฟุกหล่อน้องฟุกตัวจริงก็น่ารักไม่ว่าจะเป็นน้องฟุกน้องเบสป๊อกแป๊กพี่บอยมีนิสัยแตกต่างกันแต่ทุกคนน่ารักมาก
ครับ ไม่เหมือนกันครูครับนิสัยอะพี่บอยเจ้าชู้
อ๋อ
ผมรับไม่ได้
ทำไมอ่ะฟุกน่ารักมากเลยใช่ไหม
ใช่ ผมอะ
โอ้โห
รักเดียว
ใช่ไหม
ใช่
รักใคร
รักเนทครับ
โอ้รักเน็ตแล้วหนึ่งครับ รักน้องเน็ตแล้วหนึ่งครับเคยอีสานสไปใต้แล้วหนึ่งครับเอาแล้วในหัว
ได้ปะ
เป็นไรครับในหัว สวยค่ะขอบคุณครับนะคะฝากด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้ไปใช้
ได้ครับ
เพราะว่าเราต้องรักษาหน้าเพราะออกแดดบ่อยป้าป้าห่วงมามีมาสันเดี๋ยวเศร้าป้าป้าพักป้าป้ามามีก่อนนะคะทุกคนเศร้าป้าป้าพัก หาสวดมนต์นะ
เดี๋ยวผมไปรอข้างนอกครับ
โอเคครับเดี๋ยวนะครับโอเคสู้ๆครับผมนะคะน้องฟุกก็เดี๋ยวจะตัวนี้หนูว่าน่าจะเข้าน้องฟุกกันแหละ
สู้ๆ
คุณได้ใส่คักเลยใช้ดีค่ะหนูใช้อยู่ใช่ไหมอันนี้ใช้ดีจริงๆแล้วใครที่สนใจไลน์แอดด้านล่างเลยนะคะทักไปบอกสนใจเซ็ตครูเบียร์ราคาโปรอยู่ที่969 บาทแถมโฟมล้างหน้าที่ใครเป็นสิวใครเป็นสิวนะคะลูกชายอันนี้ลูกชายนะคะ
มันมีครับทาครีมมาพูดเหรอครับ
อะไรนะคะ
ทาครีมเหรอครับ
ทาครีมเหรอคะลูก
สวัสดีครับ
ขนมจีนอร่อยมากครับพี่บอยล่าสุดเพราะว่าได้ไข่น่ารักมากของครับ ช่วงตอบ ปากเป็นนกกระจอก อยู่บ้านพี่จอย ส่วนปาก ส่วนพี่จอยกับเนเงินกินข้าวอยู่ข้างนอก
โอ้ใช่ครับอันนี้ทำไงครับ
ใช่ครับ อันนี้ครับอ่ะทาเองเลยครับลูกชายครับ
ไม่ทำยังไงครับ
ก็บีบใส่หน้าแล้วก็ทาไงมันเป็นตัวเซรั่
นี่ครับทาครีมครับ
มที่ผิวขาว ฟุกไม่ใช่อันนั้นทาขวด
<laughs>
พี่นี่ไปใส่พี่นี่ข้างนอกค่ะ
บีบเยอะไหมครับ ทุกคนดูนะครับบีบเท่าไหร่ครับ
สครับสมก็ดีครับเอาบีบขึ้นแล้วก็ทาเลยครับ
อันนี้บีบเยอะไปไหม
ไม่เยอะแต่ทาให้ทั่วหน้านะเอามานี่เอาขวดมานี่อะ เดี๋ยวนี่ค่ะลูกชายนะคะ
นี่
หน้าขาวมากเลยฟุก จริงๆบอกแล้วว่าใช้แล้วมันปัง หายเร็วนะครับครูพักผ่อนขอบคุณครับ
หอมด้วยอ่ะ
หอมไหม
หอมครับ
หอมอันนี้ใช้ดีใช้ดีป๊อกแป๊กถามป๊อกแป๊กดูแล้วก็ตามด้วยตัวนี้
งานต้องเข้าผมแล้วเนี่ย
ฟุกหน้าขาวมากน้องจริงๆ เออเนาะ
ใช่ไหม
ให้ยาต้องเข้าแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ให้ยาต้องเข้าแล้วครับให้ยารับ1เซตค่ะ1เซตไลน์แอดด้านล่างนะคะโอ้ให้ยาต้องเข้าหนูแล้วลูก
อันนี้มีกี่ขวดครับ
อันนี้มีมันเป็นเซตเนี่ยครับ
ผมต้องเอาไปใช้สักขวดละ
เดี๋ยวให้ไปใช้อีกแล้วก็เดี๋ยวถามให้ยาให้เข้าหนูเลยนะ
มีใช่ไหมมีใช่ไหม โอ้ยแล้วนี่ถ้าอยากได้ต้องซื้อที่ไหนครับ อันเนี้ย
โอ้พี่นุชเลยหนูเพิ่ง18อ้าว <laughs> อันนี้ตัวนี้ อันนี้เป็นวิซีพวกรอยกระดำอะฟุกทาเอง เป็นรอยกระดำนะคะอันนี้ใช้ดีจริงๆค่ะฟุกน่ารักใช่น้องๆมีแต่คนน่ารักนะคะ
นี่
ฟุกนี่ ทาได้เพราะว่าน้องไปล้างหน้ามาแล้วครับ
นี่ครับเรียบร้อยแล้ว
ลูกชายน่ารักมากเห็นไหม
นะขอบคุณครับ
น่ารักช่วยหมาม่าหากินมาสั่นเซ็ตเท่าไหร่คะตอนนี้ราคาเซ็ตตอนนี้นะคะราคาโปรก็คืออยู่ที่969 บาทแถมตอนนี้50คนแรกก็คือ มีโฟมลดสิวให้นะคะ
อันนี้ทาตอนไปไหนครับ
หน้า ทาก่อนนอนก็ได้หรือว่าถ้าว่างๆอยู่บ้านใช่ไหมเราจะทาก่อนแต่งหน้าก็ได้แต่ว่า
อ๋อ
ใช่แต่ว่านี่ชอบก่อนนอนไงทาก่อนนอน หลงกูแล้วที่รักขอบคุณครับอาบน้ำยังลูกชายเขาบอกใช่เลยครูเบียร์ขอบคุณค่ะอาบน้ำยัง
ฟุกก็หล่อเหมือนกันเนี่ย
ฟุกก็ถามว่าหน้ารุนคืออะไรครับฟุก
นะ หน้ารุนไง
วิสิ
หน้ารุนไง <laughs>
วิซีใช้ดีมากใช่ค่ะตัวนี้ ลงไปพัทลุงวันไหนหนูไม่แน่ใจเหมือนกันครับ นี่ใช้ดีจริงๆเนาะพี่ฟุกอวยพรวันเกิดให้หน่อยค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
น้องฟุกหล่อบอกตัวด้วยหล่อจริงๆแต่หน้าน้องใสจริงๆนะหน้าน้องขาวจริงๆ
สาธุ ขอบคุณครับ ไอ้ฟุก อย่าเข้าใกล้ครูเยอะ
ทำไม
ห่วงแล้วนะ
เจ้าสำอางที่สุดในกลุ่มมาเร็วๆนั่งลงให้คนเห็นอ่ะนี่นะคะ
โอเค number one
เจ้าสำอางที่สุดในกลุ่มนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นคนที่หนึ่ง พกแป้งพกหวีพกกลิป กันแดดไม่เคยขาดกระเป๋าเป็นคนที่รักษาตัวเองมาก จริงๆน้องอ่ะน่ารักน้องเบสน่ารักมาก คนที่แบบเจ้าสำอางแหมทุกคนผู้ชายเนี่ยเจ้าสำเนี่ยคือใครถามหาผู้ชายเจ้าสำอางคือน้องเลย น้องเลยจริงๆ ใครอะผู้ค้าเกี่ยวยังค่ะ โอ้ยอย่าวางงามต่อค่ะ แต่น้อยแม่หนูอะ เฮ็ดป่นปลาให้กินประสาน
ภาษาอีสาน แมนบอ
ใช่ มาส่งที่มาสีมาสีไหม ชายกลางมาแล้วเฮ้ยเขาเรียกชายกลางว่ะ
เออชายกลาง
เฮ้ยเบสอ่านตัวนี้อ่านตัวนี้
หมาหมาหมีเห็นหมิน
อ่านดีๆเดี๋ยวนะ
หมาหมี เห็น หมินหูหมีหูหมิน หมาหมีหายหมาหมินหมินหูหมีเออ
อ่านเร็วๆสิอย่าอ่านแบบนั้นดิ
หมาหมีเห็นหีหนู <laughs> มาหมีเห็นหมินหนูหนูอีหมิน
ล่าสุด เห็นหมีหนู เห็นหมีหนู
โสดเด้อ
ปวดท้อง
พี่อาร์มมา
เอ้ย
พี่อาร์มชุติมามา
ใช่นี่โสดเนี่ยโสด
นี่ก็โอ๊ยโสดก็ได้
โสดโสดน้องเบสน่ารักมากเด้คุณอามน้องเบสน่ารักมาก
ใช่ ว่าวอีสานก็ได้เด้อ
นะไออีสานแล้วหนึ่ง
แม่ คือเป๊ะคือเป๊ะคือเป๊ะ
เป๊ะใช่ไหม
เป๊ะ
โสดไหมโสดไหม
โสดอีหลี
เนอะ โสดอี
สีผมครูสีอะไร
สีอะไรไม่รู้ <laughs> หนูลืมแล้ว
ครูต้องบอกว่า สีเอ๋ย
อะไรนะ
ครูต้องบอกว่าสีเอ๋ย
<laughs> พวกนี้นะ มีกลิ่นลอยมาอีกแล้ว กินอะไรอ่ะ
อัน
กินอ้อมม
มีไงี เห็นมี
มากินหมูย่าง
รีวิว
มากินหมูย่างพงโอชาด้วยนะครับคุณครูที่ตัง
กูที่ตังไม่
พี่เขาอะ
หมูย่างเมืองตรังอร่อยมาก
ใช่ไหมพี่เขาบอกให้ไปที่ตังเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยอยากไปจังโอ๊ยโอ๊ยนานนานเธอน้องเป็นคนที่เจ้าสำอางมาก
ผมบอกแค่นี้แหละ ใช่ จิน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 
จิ้นจิ้นจิ้นขายเลยขายลูกชายคนกลางนะคะขายให้คุณอามชุติมาคนเดียวนะคะ
โอ้
นะ
แมนเอาโอเค
เอาไหม
เอา
มากินหมูย่างพงโอชาด้วยนะครับได้ครับเดี๋ยวหนูไปเลย วันไหนก่อน <laughs> หาเวลาไป กินน้อยมาอีกแล้วนะครับพี่น้องอีหลีเป็นคน ไม่พี่โบพี่โบพี่โบ
พี่โบวี่ ไม่ยกผมไง
ใช่ เป็นผู้ชายที่
โอ้ นี่คนนี้ก็จะมังนะทุกคน ใช่
พกหวีพกลิปแต่ไม่อาบน้ำเฮ้อ
เฮ้ย อันนี้ก็ไม่เอานะพี่บอย
ยอ
อันนี้ก็
ไอ้เบ๊ไม่อาบน้ำพี่อาบน้ำเมื่อคืน
ไม่ อาบ
มึงไม่อาบไก่ฟุก
แหล่งใต้ได้นะนั่นแหล่งใต้ได้แล้วหนึ่ง แหล่งใต้ได้แล้วหนึ่ง
ไม่ นี่ผมว่าผมหน้าขาวใช่ไหมพี่บอยหน้าขาวกว่าทุกคน
ว่าเอาไซยาตัวนี้ก็ใช้ดีนะ
อ๋อ
อัน
เดี๋ยวให้ใช้
ใช่
นี้พี่ชอบอันนี้พี่ชอบหอมนี่ตัวนี้
อ่ะที่พี่บอกทาให้แป๊กแล้วเป็นยังไงทาครั้งเดียว
โอ้วิ่งเลย
ทำไมอ่ะ
พังเอาไม่ใช่หยอกครับใสใสใสหน้าใสตื่นเช้าหน้าใสมากเลย
หน้าใสใช่ไหม
ใสจริงใสจริง
นะคะ
ไม่พี่ทา เขาเรียกซีหนึ่งซีหนึ่ง
ซีกก็คือ
บ้านเราซีหนึ่ง
ไม่ใช่ปะกลางเลยก็ว่าซีกเดียว
ครับเลย ฟังหนึ่งซีเดียว
ซีกเดียวซีกเดียว
ซีเดียวทาซีเดียวมัน
หล่อซีกเดียว
ฝั่งนี้
ใสอยู่ข้างหนึ่งมันใส
ใช่ไหม
ใช่
อยู่ข้างหนึ่งวันนั้น
ใส่อยู่ข้างหนึ่ง
จริงจริงจริง
จริงเหรอ
แต่พี่ชอบอันนี้แต่ว่า อันเนี้ย
ครีมใช่ไหม
ขโมยไปแล้วเดี๋ยวเอาตั้งไว้เลยเนี่ยตั้งไว้เลย
ใช่อันเนี้ย
เดี๋ยวเอาให้เลยเดี๋ยวเอาให้เลย
อันนี้ตั้งไว้
ผมเคยใจจริง
ที่รักวสันวันนี้เฟื่อง
ผมทาที่เป็นรอยสิวเป็นรอยอะสีดำอะ เขาเรียกอะไรนะ
เห็นไหม เป็น
เขาเรียกว่ารอยดำอะ
รอยดำใช่รอยกระด่างดำสั่งได้ที่ไหนไลน์แอดด้านล่างถูกทิ้งไลน์แอดไว้ให้ด้านล่างแล้วครับไหนคุณอามชูจิมาไปแล้วบ่
ใช่ เล้งไตได้
แหล่งตายได้เดี๋ยวต้องไปแหล่งกับอันนี้เลยไปแหล่งกับคุณอามเลย
ไม่เอาถูกต้อง
นิ้วเบสเหมือนผู้หญิงเลย
ได้ ได้
อยากเห็นพี่อาร์มกับ เบสวสัน
โอ้ยรีบ
อยากเห็นหน้าคนหล่อพี่เนมาสัน
พี่นี่เหรอพี่นี่
พี่เนมาอ่านเมื่อกี้อ่านอะไรไหม
อะไร
เหม็นหีลงท้าย
แม่
<laughs>
เอ้ยพี่บอยมาอ่านนี่พี่บอยมาอ่านนี่เร็วๆ
เออ พี่บอยต้องมาอ่านอ่ะ
พี่ต้องอ่านอ่ะ
พี่บอยต้องอ่านให้ได้อ่ะ ผม
เดี๋ยวนะคำไหนอ่ะ
อ่านได้นะพี่บอยเมื่อกี้ขึ้นไปอีกครูนี่
นี่อ่านคำนี้อ่านคำนี้
หมาหมีเห็นเหม็นหูหมีหูเหม็นหมาหีเอ้ยหมาหีหมาหมีหายหมาเห็นหมาเหม็นหู
<laughs>
อะไรวะ
บอกแล้ว
หมาหมีเห็นเหม็นหมูเห็นหูหมีหูเหม็นหมาหมีหายหมาเห็ดเหม็นหมูหูหายหายเหม็นหมู ชื่ออะไร
นี่แหละก็คือเป็นชื่อทดลองของ
โอ้
เป็นชื่อพี่เขาเป็นชื่อเขาตั้ง
อ๋ออ่าน
หมาหมีเห็นเหม็นหูหมีหมูเหม็นหมาหมีหายหมาย
เหม็นเหม็นหู
เหม็นหู
เมนหูหมี
หมาเหม็นเหม็นหู
หมี หมาเหม็นหูหมี
หมาหมีเห็นเหม็นหมูหูหมี
หูหมี
อีเหม็น <laughs>
<laughs> คอหาอานตะ
อย่าตั้งชื่อแบบนั้น
ได้ค่ะเดี๋ยวขอพี่บอยหน้าขาวมากใช่ค่ะพี่บอยก็ใช้ของหนูอยู่แต่ว่าแกใช้ตัวนี้
ใช่ ใช่พี่บอยใช้ตัวนี้
ใช้ตัวนี้แกชอบตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันใช้ดี
ผมก็ใช้ตัวนี้อยู่
ใช่ไหม
ใช่
นะคะ
ไอ้ทาก่อนทารองพื้นอ่ะเอ้ยทาก่อนทาครีมกันแดดอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ แมนเขาว่าอีสานไดเดอร์อาร์มชุติมาดอ
ผมบอก
อะไรนะ
ผมว่าอีสานได้เด้อคุณอาร์มมาดูอาร์มชุติมาใช่
อะไรนะ อาร์ม ชุติมาโอ้
ที่ร้องเพลงอะไรนะกู
ที่ร้องเพลง
บอมี
เขามีคนใหม่แล้ว
เจ็บไม่ใช่เลยดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ
โอ้โห
อะไรวะ
ไม่ใช่นะ
ทีหลังนัดกันมาก่อนนะเดี๋ยว
ที่รักของคนอื่นอ่านรอบเดียวอ่านนะอ่านนะ
อ่ะรอบเดียวอันไหน
อันนี้
หมาหมีเห็นเหม็นหูหมีหูเหม็นหมาหมีหายหมาเหม็นเหม็นหูหมี
<laughs> ชื่ออะไรก่อน
โอ้ ตาย
อยากให้ในมิโก้มากกว่าจะได้มีแต่คน
หายใจไม่ทัน
โอจะได้มีคนเตะได้ใช่ไหมเออเรียกพี่ เนมาอ่าน พี่เน เอ้ยใช้แล้วดีมากอันนี้ดีจริงๆนะพี่จอยพี่จอยก็ใช้เหมือนกันนะคะพี่จอยก็ใช้เหมือนกันตัวไฮยา booster serum นะคะ ตัวจริงมากค่ะตัวเล็กอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตัวเท่าเต็ด
ต้ากกหูโอ้ยไม่ใช่ ต้ากกหูไม่ได้ เจ็บ ไอ้เต้าน่ารัก พี่เนมาอ่าน ต้องหาพี่เนก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าเออเตะเล่นน่าจะสนุกนะ พี่จอยอันนี้เป็นตัวที่หนูทา ก่อนออกไปข้างนอกไง เขาจะหูดังปึง
หอมหอมมาก
ถ้าเขาสีมักหูดังปึงปึงกะมัก ปาก บานใหญ่ๆกะมัก ใช่ไหมหนูร้องถูกไหมน่ารักไม่ไหวขอบคุณครับ เดี๋ยวหนูโทรเรียกพี่เมย์ก่อนไลบิโก้บวกหนึ่งได้ครับได้ครับแต่ว่าหนูโทรหาพี่นี่ก่อนนะคะตอนนี้
หอมมากหอมมากๆค่ะ
หอมหอมจริงๆ รักนะคะบวกบิเกอร์ไลหนึ่งได้ครับพี่เจด พี่เจตรินพี่จอยสวยห้ามันเป๊ะอยู่แล้วถ้าเขาสีมัก พุ่งไงปันใดก็มัก หูดังปึงปันใดก็หัก
ดากใหญ่ปานใดก็ฮัก
ปากบานๆจังใดก็หัก ไอเคนพี่เนจังกำลังโทรหาพี่เนเดี๋ยวเตะรอจ้าแอดวินน่ารัก ขอบคุณนะขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่จอยเรียกพี่เนให้หน่อย พี่เนเน่พี่เนเน่ไหนคะโอ้ยน่ารักครูเดี๋ยวเปิดเพลงถ้าเขาสีหักก่อนนะคะ ไอ พี่เนไม่มาน่ะ พี่เนค่ะวันนี้หน่อยค่ะ
ไม่ครับ
เขาอยากให้พี่เนอ่านของคนนี้ค่ะ
ครับ
อ่านเสร็จแล้วก็ต้องขายพีพีเซรั่มเนี่ยเอ้าทำไมมันเป็นนี่อ่านคำนี้อ่านคำนี้ นี่
หมาหมีเห็น เหม็นหูหมี หูเหม็น
มาเถอะมาอ่านตรงนี้มาอ่านตรงนี้น้องฟุกมาอ่านฟังเลยฟุกมาอ่านตรงนี้
หมา
เอาหัวมานี่
หมี
นั่งลง ฟุกอ่านคำนี้ฟุกอ่านคำนี้
เอา
เอาพี่เนี่ย
หมาหมีเห็นเหม็นหูหมีหูเหม็น หมาหมีเห็นหมาหมี
มามีหา
หมาหมีหายหมาเหม็นเหม็นหี
เหม็นหูเหม็นหูเหม็นหมี
เอาเหม็น
เหม็นหมี
หมาหมีเห็นเหม็นหีหมู
เหม็นหู
นี่
หมาหมีเห็น เหม็นหูหมี หูเหม็น
มาเถอะมาอ่านตรงนี้มาอ่านตรงนี้น้องฟุกมาอ่านฟังเลยฟุกมาอ่านตรงนี้
หมา
เอาหัวมานี่
หมี
นั่งลง ฟุกอ่านคำนี้ฟุกอ่านคำนี้
เอา
เอาพี่เนี่ย
หมาหมีเห็นเหม็นหูหมีหูเหม็น หมาหมีเห็นหมาหมี
มามีหา
หมาหมีหายหมาเหม็นเหม็นหี
เหม็นหูเหม็นหูเหม็นหมี
เอาเหม็น
เหม็นหมี
หมาหมีเห็นเหม็นหีหมู
เหม็นหู
<laughs> หมาหมีเห็นเหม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 ็นหูหมี หมาหมีเห็น เหม็นหูหมีหูเหม็นหมามีหีหมาไอหมา หมามีหายหมาเหม็นเห็นหมีหูเห็นเอ้ย
อ่านดีๆอ่านดีๆอ่านช้าๆอ่ะ
หมาหมีเห็นเหม็นหู
หูหมีหู
หมีหูเหม็น
เหม็น
หมาหมีหายหมาเหม็นเห็นหีหมู
หมาหมีหายหมาเหม็นเห็นเหม็นหูหมู
เห็นหมูไม่ใช่หีหมีไม่ใช่หูไม่ใช่เหม็นหูเหม็นหี
เป็นหูเลย
ใจเย็นๆนะน่าใส่มากนะคะนี่ครับ ชายาวอเตอร์เซรั่มอ่านเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ใช่ไหม
หมาหมูหมีเห็นหมินเห็นหมู หูหมีไม่ใช่หีหมู
เอออ้าวนาฬิการ่วงพัก โอ้ยเนาะหนูกับอาจจะเป็นอ่านยากคักซ่าของพี่พีกันชื่อเฟซนั่นน่ะ ชื่อเฟซยาวขนาดนี้
โอ้โห
นะคะหน้าใสมากตัวนี้นะคะพยาบูสเตอร์เซรั่มนะคะ ไลน์แอดทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ พักเหม็นเหม็นเห็นหมู หูเหม็น หายหาหมีหาย เอานั่นมา อ่านยากอีหลีค่ะ อะไรครับเนี่ย โอ้ยนะคะไฮยาบูสเตอร์เซรั่มนะคะใครที่สนใจไลน์แอดอยู่ด้านล่าง50คนแรกที่สั่งหรือซื้อ มีโฟมล้างหน้า โฟมล้างหน้าลดสิวให้นะคะ น่ะเจ้าของพี่ตั้งชื่อยาวมากเลย ยาวมากจริงๆ หมาหมีเห็นเหม็นหูทุกคนลองอ่านน้ำหนูเด้อทุกคนลองอ่านของพี่เขา อ่านเลยอ่านตอนนี้เลย หมาหมีเห็นเหม็นหูหมีหูหมีเหม็นหูเหม็น หมาหมีหายหมาหายหมาเหม็นหูหูเหม็นหมี อันอยากค่ะ ทุกคนลองอ่านค่ะ ขำมากหัวข้างทุกคนต้องลองอ่านเมืองไหมค่ะพี่เนกอะไรนึกว่าแล้วพี่เนกต้องหลุดคำสุดท้าย เหม็นหมีใช่ไหม เหม็นหีเวลาสุดใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะไฮยาบูสเตอร์เซรั่มนะคะใครที่สนใจไลน์แอดอยู่ด้านล่าง